สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอยู่กับ Triumph TRIDENT นะแล้ววันนี้ผมกับพี่กวางนะครับ
ครับผม
สองคนก็ เดี๋ยวจะมา พาเพื่อนๆมาดูวันนี้เป็นทดสอบเขาบอกว่าเป็นกรุ๊ปที่2ของโลกนะฮะแล้วก็วันนี้เมืองไทยเป็นวันแรกนะครับให้ทดลองขับ
ให้ทดลองขับวันนี้นะครับ
เมื่อกี้นี่เราปล่อยตัวอ่อนไปแล้ว2คนนะครับ
น้องๆเด็กๆออกไปแล้ว
ปล่อยเด็กๆไปแล้วมีพี่เจี๊ยบกับพี่ลีฟนะครับไปทดลองขับนะฮะ
ครับผม เดี๋ยวจะกลับมาเล่า
ส่วน ไอ้ที่จะขับยาวๆเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกครั้งหนึ่ง
ครับทริปยาว
นะฮะเดี๋ยวเราไป ทริปยาวๆเนี่ยเดี๋ยวเราขอยืมรถแล้วไปวิ่งกันแต่วันนี้เนี่ย เดี๋ยวมาคุยให้ฟังก่อนว่ารถอะมันเป็นรถแบบไหนนะครับแล้วก็รายละเอียดของรถนั้นเป็นอย่างไร
ๆครับผม เรามาไล่ดูกันเลยนะครับ
พี่กวางคันนี้เป็นรถสไตล์แบบไหน
เอาอะไรก่อน อันนี้เป็นสไตล์ naked นะครับผม 3 สูบ 660 cc
Naked เนี่ยคือ naked เนี่ยแปลว่าโป๊เปลือยหมายความว่ามันไม่มีอย่างนี้
ไม่มี fairing ครับผม
ไม่มี fairing รถสไตล์นี้เรียกว่า naked หมด
รถสไตล์ ใช่ ครับผมขับขี่สบายครับผม
นะครับ
ลักษณะการขับขี่
เครื่องยนต์3สูบ
3 สูบครับ3 สูบเรียง
660ซี
660 cc
ครับเขาบอกเครื่องเขาแรง
สามสูบเนี่ย
3 สูบแรงนะครับ
ยามาไอ้คือตัวไทเกอร์เนี่ยเขาก็แรงแต่สามสูบเขาอีกทรงหนึ่งถูกไหม
เครื่อง ใช่ครับ ใช่
สามสูบเขาเป็นอีกแบบนึงแต่อันนี้สามสูบเรียงในระนาบเดียวกันนะครับอันนี้คืออีกแบบหนึ่งเลยนะ แล้วก็ swing arm อันนี้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมหล่อนะ
ใช่ครับ อันนี้
ครับ อันนี้คือทำเหมือนแบบ ผมว่าทรงเนี่ยเริ่มใกล้รถญี่ปุ่นไปเรื่อยๆแล้วทรงอย่างนี้นะ
อันนี้จะทำออกมาแข่งกัน
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ balance ด้วยดูนะฮะว่าดูอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเบรกเนี่ยผุบเข้าไปอยู่ข้างในเพราะนั่นเป็นเรื่องของ
ครับ
balance
อ่าฮะ
รถญี่ปุ่นเนี่ยหลังๆเนี่ย balance ดีกว่ารถทางยุโรปแล้วรถทางอเมริกาเยอะเพราะฉะนั้นรถคันนี้ก็ไล่กันมาหมดแล้ว
ก็
แต่แบรนด์ก็เหมือนใช้ของญี่ปุ่นนะพี่มีเบรกนี่
เบรกก็เป็นของ Nissin
จ้าใช่ครับ
โชว่า
นะครับ โช้ค Showa เป็นแบบ
ใช่
upside down นะครับ
เขาว่าแบบว่าโช้คช่วงล่างเจ๋ง
แต่ผมชอบตรงไหนนะแม่พี่อ๋อ
ครับ
ผมชอบตรงนี้นี่พี่กวางพาดูไฟหน้าหน่อยผมว่าไฟหน้ามันดูเท่นะ
ไฟหน้าครับ
อ่า
ไฟหน้า LED ไฟหน้าเป็นแบบ LED ดีไซน์
ดีไซน์นะดูข้างๆข้างๆโคมมีบุ๋มบุ๋มเนี่ย
ครับ
นะตัวหัวกะโหลกอะนะ
ครับ ครับผมนี่ด้านข้างนี่ด้านข้างจะเป็นแบบมีเว้ามีดีไซน์มี
มีดีไซน์ที่เท่ขึ้นมา
ด้านหน้าก็จะมีเว้าช่วงนี้มันมีรายละเอียด detail
ก็ไม่ได้ทำให้แสงสว่างนั้นมันลดลงแต่ว่ามันดูแบบให้แม่งดูเจ๋งดูมีลีลามากกว่าไฟปกติ
ดู ใช่ครับ นี่เขามี partition แบ่งผมว่าสูงต่ำแบบชัดเจนเลยนะ
นะ
มีแบ่งไฟสายไฟมันไม่ขึ้นมารบกวนสายตาใน ผู้ขับขี่ท่านอื่น
นี่ อีกอันหนึ่งที่สังเกตเห็นได้เลยนี่ครับนี่ครับกล้องมาอยู่นี่ครับนี่ ทำใหญ่ๆพี่ก็ไปเปลี่ยนเป็นเล็กๆนี่ทำให้เล็กๆเลย
อ่า อ่าฮะเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนใหญ่
แล้วหูติด ไปเปลี่ยนใหญ่
เดี๋ยวก็เปลี่ยนใหญ่อีก
<laughs> อันนี้ดูหูที่ติดออกมามันเป็นชิ้นเห็นป่ะ
นี่หู
ครับเปลี่ยนได้
อันนี้คือ
สามารถถอดออกได้สำหรับ
นี่อันนี้มันอยู่ใต้
ถอด ใต้แผงคอแล้ว
แผงคอ อันนี้ถอดออกได้แล้วก็เป็นชิ้นเล็กคือ พี่ไม่ต้องดิ้นรนผมทำให้เลย
แต่เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนอีกครับเพราะต้องมีมันต้องมีของแต่งต้อง
ต้องมีไง
มี
เปลี่ยนทั้งชุดจะเปลี่ยนทั้งชุดเลยหรือจะเปลี่ยนแค่ชุดตรงนี้มันมีเมาส์
คาร์บอนอะไรก็ว่ากันมา
หรือไม่เอานี้ออกมาเปลี่ยนไฟเลี้ยวอยู่นี้
มาให้เราเรียบร้อยแล้ว ไปเลยตรงนี้
ไฟเลี้ยวมุมนี้อย่างนี้นะฮะ
อ่า แล้วบอกว่าช่วงหน้านี่แฮนด์นี่เบาควบคุมง่ายอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เขาบอกว่ารถเนี่ยใครเคยขับรถหนักๆนะ
แต่ผมว่ากระจกอาจจะต้องดูเชยไปหน่อยนะ กระจกดูเชยไปหน่อย
โอ้โหอันนี้ก่อนที่จะไปเรื่องน้ำหนักเบาควบคุมง่ายนะ ผมว่า ทำกระจกปลายแฮนด์ไปเลยนะ หรือกระจกอะไรให้มัน
ว่า
เนี่ยอยู่ตรงนี้นะจิ้มออกมาผมว่าอันนี้ไม่โดนไม่โดนอันนี้นะ
อันนี้ไป
จอ
อันนี้เปลี่ยนแน่นอน
ครับ
เปลี่ยนแน่นอนผมว่า
ก็เดี๋ยวมา
มาดูเรือนไม้ดีกว่าครับไม้
อ่า
นี่เห็นไม้เขาบอกว่าโหตัวนี้ล้ำมาก
LED ดิจิตอล
จะเอาดีดิจิตอลต่อสามารถต่อบลูทูธ
ครับ แล้วก็ เชื่อมต่อ
เชื่อมต่อ
GoPro ได้
กับ GoPro
GoPro บลูทูธ
เพราะว่านักบิดเนี่ยต้องมีกล้องใช่ไหม
ใช่
ชอบติดกล้อง
มี
อ๋อแบบดู
ติดอะไร
GoPro แล้วกด record เนี่ยพี่
ควบคุมได้เลย
ตัวนี้นี่
ควบคุม GoPro จากนี่เลย
มีวัดลมยางแรงดันลมยางจากหน้าหลังด้วยนะครับ
อันนี้เหมือนรถยนต์เลยนะ
ใช่ตัวนี้มีครับฟองขึ้นบอกที่ตรงนี้เลย
แต่จริงผมว่าอันนี้สิ้นเปลืองไอ้วัดลมยางกับมอเตอร์ไซค์มันอยู่แค่นี้เอื้อมไปถึงแล้ว
เอาไม่ได้มันเป็น
แต่ว่าก็ไม่เป็นไร มันเป็น option สำหรับการเดินทาง
ความ มันสำคัญมากนะครับลมยางสำหรับรถที่จะเข้าโค้งมันเป็นความปลอดภัย
ใช่ใช่มอเตอร์ไซค์นี่สำคัญ
มากกว่ารถยนต์
เออแต่ traction อะไรก็มีอยู่แล้ว
ครับ
traction มีโหมด
ปลอดภัย
มีปกติ
traction control มีนะครับ ABS มีนะครับ
ABS
ไม่ได้หมายความว่าไม่ล้มนะ
อ่า
เฮ้ยไม่ได้หมายความว่ามีระบบพวกนี้แล้วจะไม่ล้ม
แล้วจะไม่ล้ม
อ่าฮะ
อาจจะยากกว่านิดนึง
ครับ
จังหวะมีแบบเบียดเบียดจะล้มไม่ล้มอันนี้อาจจะช่วยได้นะ
นี่ เรามาฟังเสียงท่อเดิมดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับ
ลองดูท่อเดิมเป็นไงเดี๋ยวก่อนฟังเสียงท่อแบบนี้นี่เคยมีอยู่ในรถ
ท่อเดิม
CBR 650 นะ
ครับ
ครับ
CB 650 เนี่ย
ก็เหมือน test มาแล้วมาเลย
เอามา
ใช่ครับ
เป็นไงเป็นไง
ท่ออยู่นี่
ดูใกล้ๆ
ตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องไกล
ดูรอบให้หน่อยเบิ้ลแล้วดูรอบหน่อย
แอร์ครับ เสียงก็
ตอนนี้
เบิ้ลดูรอบหน่อยว่ารอบเท่าไหร่
ก็ 9,000 รอบครับ
มาไว
เฮ้ยถึงมาไวนะ
มาไวครับเขาเมื่อ
มาไว
มาว่ะ
กี้เขาเคลมบอกว่า
เขาได้หมื่นกว่า
เขาเค12,000
12,500 รอบ
12,000 รอบเนี่ยมันรถ2จังหวะนะ
ใช่
ครับ
นี่รถ4จังหวะรอบสูงขนาดนี้ถือว่าน่าจะเป็นรถอีกคันหนึ่งที่ขี่สนุกซึ่งต้องให้ลูกเจี๊ยบ2คนนะตัวอ่อนที่เราปล่อยออกไปนะเป็นคนบอกว่าขี่แล้วเป็นยังไงรถควบคุมง่ายจริงไหม
ขี่แล้วเป็นไง ครับ
ครับ
นะ
นี่เห็นไปขี่วนแล้วจะมี3รอบ
อ่า
3 รอบนะครับ
วน3 รอบ
ครับ
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
อย่างแรกอยากทำแต่งด้วยอะไรแต่งอะไรก่อนเนี่ย
ผมเอากระจกออกเปลี่ยนกระจกใหม่แล้วท่อใหม่ สองอย่างได้แค่สองอย่างเหรอ
เอาพี่กี่อย่างก็ได้เอาพี่เอาอะไรบ้างอ่ะ
ผมเปลี่ยนกระจก
อ่าฮะ
หาทรงเท่ๆไฟเลี้ยวผมยกให้ถือว่า
ครับ
ทำดีไซน์มาอย่างนี้ละ
อ่าฮะ
นะ
ท่อใหม่ท่อผมต้องแบบออกมาอย่างนี้หน่อย ผมต้องขึ้นมาอย่างนี้
ครับ
ออกมาปลายมาอยู่แถวนี้
อ่า
กันดีดนี่เอาออก
อ่า
ติดทะเบียนตรงนี้ ต้องเป็นท้ายสั้น
อ๋อฮะ
อ๋อของ
อ่าฮะ อ่าพี่กวาง
สำหรับผมอะครับผมว่ากระจกหลังเดียวก็พอแล้ว รถผมขี่ปลอดภัยแล้วทีนี้เดี๋ยวตำรวจจับ
อันนี้ แบบ อันนี้ไม่ใช่วัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยเขาต้องแต่งเยอะ
อ่าใช่
โอ้ผมไม่แต่งแล้วครับ
อ่า
อันนี้คือไม่เอาแล้ว
รถ
ไม่เอา
สูงสุดหัวขึ้นสู่สามัญ
รถ
คือทำมาเยอะแล้ว
นี่
พอ
คือรถเขาทำออกมาดีอยู่แล้วเราอย่าไปยุ่งกับเขา
อ่า อ่า
ยุ่งกับเขายิ่งทำยิ่งเปลืองเงิน
คำพูดเนี้ยผมเคยพูดมันเป็นเชื่อ
อ๋อตอนนี้กลับกัน
ใช่ครับนี่กันป้ายทะเบียนหลังพร้อมกันดีด
ไอ้ป้ายทะเบียนหลังกันดีดอันนี้ดีมาก
คุณ มันก็ไม่ได้ดูเกะกะนะครับ
ให้ถามว่า
นี่ประโยชน์ใช้สอยดีมาก
นี่พี่โอต้องมาดูจากฝั่งนี้เลยนะ ปัญหาของไอ้ชุดนี้คือมันสั่น เวลาวิ่งเนี่ยถ้าไปซื้อมาใส่เองมันสั่น
ครับ
อันนี้พอมันสั่นเนี่ยมันต้องหาตัวล็อกที่ดีแล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้มันสั่นแล้วก็ให้มันกันดีดได้ด้วยอันนี้ติดป้ายทะเบียนได้ด้วย
ใช่นี่ถ้า
ซึ่ง
ถือว่าออกแบบมาดี
ออกแบบมาดี
เอาชุดนี้ ออกนี่เดือดร้อนนะครับนี่ไฟเลี้ยวหลังก็ต้องหาที่จับอีก
นี่เอานี้ออก คือ ย้ายมาติดท้ายสั้นตรงนี้
โอ้
อ่าฮะ
แต่ว่า มัน ผมว่ามันเขาทำกันเยอะแล้วไฟ ท้ายสั้นตาพีทะเบียนอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยมันเยอะแล้วผมว่าอย่างเนี้ยลงตัวสุดแล้ว
โช้คกลางอะพี่เป็นไง
ถ้าจะไปทำกันเอง ถ้าจะไปทำเองตัวนี้นะครับ ผมว่า บางเจ้าว่าทำมันเองทำงานจ้างเองไม่สวย
ไม่สวยไม่สวย
อันนี้ทำจากโรงงานมาเนี่ยสวยแล้วสวยแล้ว
อันนี้สวยอันนี้ถือว่าออกแบบมาสวยนะถ้าใครชอบไอ้กันดีดสไตล์เนี้ย อันเนี้ยโดนเลยเข้าทางสวยเกียร์นี่สามารถใส่ shifter ได้นะ
quick shift มาอย่างนี้ยังไม่ quick ใช่ไหม
quick shift ยังครับยัง
เห็นมีโยงขึ้นมาอ๋อไม่ใช่
เป็นโยงเป็นเกียร์โยงขึ้นมาเฉยๆครับ
โยงธรรมดา โอเค
พอระบบเกียร์ก็ขึ้นมาอยู่ข้างบน
อันนี้เอาเป็นว่าในเรื่องของการขับขี่เนี่ยเดี๋ยวผมให้ นักบิดตัวอ่อนสองคนเนี่ยที่ออกไปขับเนี่ยได้มาอธิบายส่วนเรื่องตัวรถเนี่ยเรียบร้อยคงไม่มีอะไรที่จะ ไม่มีอะไรขาดเหลือแล้วนะเพราะว่า
ไม่หันเหลือผมว่าโอเคนะลงตัว
ถังน้ำมันขนาด14 ลิตร พอไหมออกทริป
พอครับพอ
เพราะปั๊มน้ำมันเรามีเยอะมาก
14 ลิตรนี่ก็เดินทางได้โอ้2 ถังก็ถึงเชียงใหม่แล้วมั้งครับ
เฮ้ย
ขี่ safe safe ดิผมแก่แล้วผมไม่ขี่เร็วแล้ว
อ๋อนะ อ่ะอันนะฮะอันนี้ก็ทั้งหมดที่คือที่เราอธิบายเรื่องตัวรถกันแต่ส่วนเรื่องการขับขี่เดี๋ยวให้พี่สองคนนะครับมาจัดการ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนนะฮะเราจะมาลองขับนี่ครับ Triumph TRIDENT นะครับพลังเท่าไหร่ฮะ
TRIDENT ใช่ 660 cc ครับ 81 แรงม้าไปตาม
แรงบิดเนี่ย240 นิวตันเมตรนะครับประเด็นสำคัญก็คือมีโหมดการขับขี่ทั้ง on road
ใช่ครับ
ทั้ง rain นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีระบบฟังก์ชันที่เชื่อมต่อกับกล้อง GoPro ได้ด้วย
ใช่ครับ
สำหรับสายที่แบบ
แล้วก็
advance อยากได้ภาพสวยๆนะเขามีการเซตระบบเมนูเดี๋ยววันนี้เส้นทางที่ลองขี่เนี่ยประมาณสัก10
ใช่ครับ
กว่ากิโล
ใช่ครับก็วนรอบเป็นวงกลม
นะครับผม ครับ
ผมได้เบอร์2
ผมเบอร์ 3 นะงั้นเดี๋ยวผมไม่แซงพี่ลิฟ
โอเค ครับ
โอเคครับ
ขับไปด้วยกัน
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ครับผม
ครับเมื่อกี้นี้ผมกับ ชาลีฟก็ไปขี่กันมาแล้ว
เรียบร้อยครับผม
อย่าบอกว่าซัดเลยนะแค่แบบสิวๆแตะๆลองดูนะครับลองดูอารมณ์แรงบิด
ใช่
การนั่งนะครับการทรงตัวการ
ใช่ครับ ใช่
handling
ใช่ครับ
นะครับความรู้สึกของชาลีฟเป็นไงบ้างครับตั้งแต่ท่านั่งระยะแฮนด์นะครับต่างๆเลย
ก็ ก็ส่วนตัวก็ผมสูงประมาณ170
ครับ
น้ำหนักประมาณ68ถือว่า สมส่วนกับรถคันนี้เพราะว่าบางคนก็
ครับ
อาจจะสูงแล้วผมเฮ้ยขับได้ไหมสูง170ขับได้ไหม
ถือว่ามีแววว่าจะเสียตังค์แน่ๆอะไรอย่างนี้นะฮะคือมันพอดีพอดี
ครับ พอดีใช่ครับคือวางเท้าพอดีเลย
ครับ
ใช่แล้วก็น้ำหนักผมชอบเรื่องน้ำหนัก
ครับ
เอาขาตั้งขึ้นดึง
ง่ายเลย
ง่ายมันเบามากน้ำหนักเขาแค่189กิโล
ครับ ครับ
ค่อนข้างเบาสะดวกมาก
ครับ
เข็นถอยหลังสบาย
ครับลองขึ้นให้คุณผู้ชมดูเลยว่า
ดู
อารมณ์เป็นยังไง นะครับ
ชิลๆสูง170
นี่คือสูงเท่าไหร่นะ 170นะครับกับรถซึ่งจะเห็นเลยว่ามันพอดีมากๆ balance มากๆสำหรับมาตรฐานชายไทยนะส่วนครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ถ้า สูงร้อยประมาณ165
ครับผมเลยครับ
ได้ครับ
ครับ
ได้เลย
ต่ำกว่ามาตรฐานนิดหน่อยนะ
ใช่ครับ
ทีแรกเลยเนี่ยก่อนที่จะไปขึ้นเนี่ยผมก็ค่อนข้างกังวลเพราะว่าดูจากสเปคเนี่ยมันสูง
ขึ้นลงสะดวก ใช่ครับ
805 มิลหรือว่า
ใช่
80.5 เซนนะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยไหวไหมอ่ะผู้ชาย่สูงชะลูดอย่างผมแต่พอขึ้นไปนั่งแล้วปรากฏว่ารถเนี่ยด้วยความที่ทรงมันเป็นทรงนี้นะครับกึ่ง sport naked เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยจมลงไปเลยนะครับแล้วระยะของแฮนด์กับ
ใช <laughs> ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
มือเนี่ยมันพอดี
พอดีมาก
นะครับถ้าเป็นเปรียบเทียบกับรถอื่นๆเนี่ยคนที่ไม่ได้ขับขี่ประจำจะรู้สึกว่ากังวลเพราะว่าแฮนด์มันจะใหญ่
ใช่ครับ ใช่ครับ
เวลาซื้อมาอันนั้นก็ต้องไปปรับตั้งไปอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าคันนี้เนี่ยเขาเซตมาเนี่ยในระดับที่พอดี
ใช่ใช่ใช่ พอดีไม่ยาว
ใช่ครับทำให้ควบคุมรถได้ง่ายมาก
ใช่ไม่ยาวเกินไป ใช่ครับ
และอีกส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่คุณชลิปบอกไป รถเนี่ยครับมันมีน้ำหนักไม่เยอะเลย
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพลิกขึ้นมาตั้งขาเอาขาตั้งขึ้นปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ารถมันมี balance ที่ดีอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ใช่
นะครับ แล้วก็ท่านั่งอย่างเงี้ยทำให้ขี่ง่ายมาก
ใช่
ไม่ใช่นักขับไม่ใช่นักขี่ที่เป็นสายประจำก็สามารถหยิบแล้วออกไปขับใช้เวลาทำความคุ้นเคยกับรถแป๊บเดียว 4-5 นาที
ใช่ครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆครับ
ก็ซัดได้เลยจริงๆนะครับแต่ถ้าจะซัดสิ่งหนึ่งเลยที่ต้องบอกนะครับก็คือ
ใช่ใช่ครับ
กรุณา ระวังแรงบิด 240 นิวตันเมตรนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
เปิดและคันเร่งแล้วเป็นยังไงครับ
เปิดคันเร่งของผมเปิด traction อยู่
ครับ
เปิดคันเร่งปุ๊บ ล้อมันสลิปง่ายมากเพราะท้อค่อนข้างเยอะแต่ว่าเขามีระบบ
จัดเลย ช่วย
traction
นะครับ
ช่วยก็คือตัดไม่ให้ล้อมันฟรี
ใช่
ปุ๊บถ้าปิด
ครับ
แล้วถนนเป็นยางมะตอยถนนเรียบๆเนี่ยหมุนฟรีปั่นทิ้งแน่นอน
มีโอกาสนะครับ
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นถนนซีเมนต์ล่ะ
ครับ
บิดเปิดสุดนี่
ใครอยากเล่นโดนัท
ลอยแน่นอน
จัด
ใช่ครับ
<laughs> นะครับบอกได้เลยว่าไม่ใช่ torque นะมาเฉพาะเกียร์ต่ำนะครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้นี้ตอนขับทางตรงผมอยู่ในเกียร์4เกียร์ 5นะครับแล้วเปิดคันเร่งเพิ่มอีกนิดนึงเห็นได้เลยว่ารถเนี่ยมันมีอาการที่จะส่งไปข้างหน้าทันทีแต่ว่า
ใช่ ใช่เร็วมาก
traction ก็จับเร็วนะครับ
เร็วครับเร็วครับ
ไม่มีอาการสะบัดหรือไม่มีอาการที่เราจะรู้สึกตกใจอะไรเลย
ใช่ ใช่ traction จับค่อนข้างนุ่มนวล
ควบคุมง่ายมาก ควบคุมง่ายมาก นะครับ
ไม่ได้แบบจับแบบตนตัวเราตกใจจริง
ครับ ข้อดีหลายๆอย่างทีนี้เรามาพูดกันถึงข้อที่อาจจะเป็นข้อด้อยบ้าง
ๆครับผม
ไม่ชอบอะไรในรถคันนี้ครับ
มันเรียกว่าไม่ชอบก็เชิงเชิงครับแค่แบบมันร้อนเฉยๆ
ความรู้สึกเดียวกับผม
ใช่ครับ
นะครับเวลาเรานั่งขับขี่เนี่ยจะรู้สึกเลยว่าวันนี้ผมไม่ได้ใส่กางเกงกาดนะครับเป็นกางเกงผ้าธรรมดาเลย
มันร้อน ใช่ครับ ใช่ ใช่ผมก็เป็นกางเกงยีนใส่ทำงานธรรมดาใช่ครับ
เพื่อจะจับความรู้สึกจริงๆนะครับแล้วรู้สึกว่าลมร้อนที่มันออกมาเนี่ยมันปะทะตัวเรา
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ในการขับความเร็วสูงๆนะครับเมื่อกี้พอขึ้นไปถึง120
ใช่ครับ
นิดๆเนี่ย
อ่า
จะรู้สึกเลยว่าลมมันปะทะตัวค่อนข้างเยอะ
เยอะครับเยอะ
ด้วยรูปทรงมันเป็น sport naked ทรงตั้งใครที่ซื้อไปแน่นอนก็ต้องไปซื้อชิวใส่เอา
ใช่ครับ มันไม่มีชิลไม่มีอะไร ใช่ครับ
นะครับหรือว่าคุณจะปรับท่านั่งอะไรก็แล้วแต่
บางคนชอบแค่นี้ก็ได้
นะครับ
ได้ครับ
ก็คือความเห็นเราตรงกันตรงที่สิ่งที่ไม่ชอบ
ใช่ครับ
นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะที่อาจจะหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันก็ปลอดภัยดีแต่สำหรับผมนะเมื่อกี้ผมวิ่งมาเร็วๆนะครับตบตบตบเกียร์แล้วลองกดเบรกหน้าดิสเบรกลองดูว่าดิสเบรกมันจับเร็วแค่ไหน
ครับ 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 ครับ
ถ้าไม่ระวังถ้าไม่ได้ตั้งสติไว้เนี่ยมีโอกาสที่จะ
เร็วมาก
flip เลยนะครับ
ใช่ครับ
เบรกมันปุ๊บเร็วมาก
อย่างยกตัวอย่างผมเพิ่งคล่อมรถเลย
ครับ
เพิ่งทำความคุ้นชินไม่ถึง1 นาทีคล่อมรถปุ๊บเลี้ยวซ้ายออกไป
ครับ
แล้วคันหน้าเบรกลองแตะเบรกดู
ครับ
เราขับรถอื่นมาเยอะ
ครับ
ก็อารมณ์ก็แตะแตะไม่แตะแบบเยอะๆหน่อยก็อาจจะอยู่อันนี้แตะแค่นิดเดียวมันจึกเลย
ตึกเลยนะฮะตึกเลย
ใช่ครับ
ซึ่งก็จะช่วยได้ดีในเรื่องของการขับขี่ที่เร็ว
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้า
นะครับสาย touring ออกไปต่างจังหวัดขับเร็ว
ใช่ครับ
แล้วเจออะไรกระทันหันเนี่ยเบรกหลังช่วยแล้วเบรกหน้ากดเนี่ยอยู่เลยนะครับซึ่งมันมี
ใช่ครับ ใช่ครับ
traction ช่วยมี ABS ช่วยเนี่ย
ABS ไม่สามารถปิดได้ด้วย
ใช่นะครับช่วยได้อย่างแน่นอน
ทำงานตลอดใช่ครับ
โดยรวมในราคา 309,000 บาทคิดว่าไงครับ
ครับผม ก็ได้นะ <laughs> ได้นะ
ก็ได้นะ ก็ได้นะ
ใช่ครับ
สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้เป็นสาย
660 cc
ใช่ ไม่ได้เป็นสายไรเดอร์นะครับ
ใช่ครับ
อยากจะแบบมีสักคันหนึ่งเอาไว้เวลาเพื่อนไปนะครับ
ใช่ ใช่
ไม่ใช่เด็กๆแล้วอ่ะจะไปสปอร์ตมากก้มก็ไม่ไหว
ใช่ครับ
เดี๋ยวหมอนรองกระดูกอักเสบ
<laughs>
ก็ทรงนี้นะครับด้วยชื่อเสียงนะครับด้วยราคา
ใช่ครับ ใช่
ด้วยการขับขี่ตัว product ผ่านแน่นอน
ครับผมผ่านแน่นอน
นะครับก็ทีนี้ก็เหลือแต่สิ่งที่คุณต้องคิดก็คือเรื่องของ after sale
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของบริการหลังการขายที่คุณจะต้องไปตัดสินใจว่า โอเคไหมนะครับกับสิ่งที่ตอนนี้
ใช่ครับ
Triumph พยายามมากในการที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นกลับมาเป็น Triumph
ใช่ครับผม
ที่โลดแล่นอยู่ในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
นะครับก็ฝากไว้เท่านี้พี่ชาลิฟมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ไม่มีแล้วครับก็ค่อนข้างประทับใจสำหรับวันนี้
ครับผม
ครับผม
โอเคครับเราก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปแบบนี้ใครชอบนะครับอยากจะแสดงความคิดเห็นขับแล้วเป็นยังไงหรืออยากจะลองขับนะครับส่งข้อความมาพูดคุยกันนะครับเรายินดีที่จะแลกเปลี่ยนความเข้าใจแล้วก็ความคิดเห็นกับทุกๆท่านเสมอนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ
ใช่ได้ครับ ได้เลยครับ ครับผม
ก่อนจากกันรบกวนนิดเดียวครับขอกำลังใจให้เรากดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้สายขี่ได้รู้ด้วยว่าคันนี้ขี่ง่าย
กดแชร์ ใช่
ใช้ได้เลย
ใช่ครับผม
นะครับชอบไม่ชอบคอมเมนต์มาครับวันนี้เราสองคนลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม